วันนี้ไปเห็นโพสต์นี้มาครับทุกคนในแอปพลิเคชันหนึ่งนะเขาบอกว่าแจกสรุปสำนวนและสุภาษิตที่อาจจะเจอในข้อสอบครับแม่ไอเราเนี่ยก็อยากรู้ไหนมีสำนวนอะไรบ้างสิอะไรเงี้ยแล้วพอดูเฮ้ย อ่านแล้วถึงกับขมวดคิ้วทุกคน30สำนวนเนี่ย ประหลาดเพ้อเจ้อเอามาจากไหนสำนวนอะไรก่อน คือดูเหมือนกับอะไรอ่ะไปหางมอะไรมาจากไหนก็ไม่รู้อะ ลองไล่ทีละสำนวนครับฟันเลี่ยมกระดูก อะไรเอามาจากไหน ตีขลุมพุ่งชนเฮ้ยอันนี้ก็ไม่เคยได้ยินเคยได้ยินแต่ตีขลุมเฉยๆนะครับพลาดท่าเสือประหลาดมากคำนับไฟกลางคืนอะไร ขี้หูสถานหูสำนวนอะไร พับรอยร้าวเอามาจากไหน ข้อ7ลางเนื้อชอบลางยา อันนี้ค่อยฟังดูเข้าท่าหน่อยนะครับลางเนื้อชอบลางยาเนี่ยแปลว่า แต่ละคนเนี่ยก็จะเหมาะกับของแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับข้อ8เอื้อมมือไปหยิบเข็ม อะไร ไม่เอา ข้อ9จับแพะชนแกะโอเคสำนวนนี้เนี่ยเคยได้ยินนะสำนวนนี้นะครับแปลว่าทำแบบขอไปทีนะครับต่อไปข้อ10ลากกะลากรีดกระดูกเฮ้ยไม่เคยได้ยิน11เจอหมูหามเจอหมาเห่าอะไรอ่ะเอามาจากไหนอ่ะเหมือนไม่ใช่คนคิดนะ12กวาดใบไม้หามฝน เหมือนเอาสำนวนแบบมาปนกันเรื่อยเปื่อยนะ13ปลาติดหลังแหอันนี้เข้าท่าอันนี้เนี่ยแปลว่า พลอยโดนไปด้วยนะครับบางคนอาจจะพูดว่าปลาติดร่างแหแต่ที่ถูกจริงๆคือปลาติดหลังแหนะครับต่อไป14ตีวัวกระทบคราดอันนี้เนี่ยแปลว่า เราทำอะไรกับคนนึงไม่ได้เราก็เลย พล่ายลามไปโดนคนอื่นแทนไปทำคนอื่นแทนที่เราสามารถทำได้นะครับ น้ำท่วมทุ่งเปียกหม้ออะไรอ่ะมันมีแต่น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหรงนะครับมาน้ำท่วมทุ่งเปียกหม้ออะไรอ่ะ16ปิดไฟเหลือบหลัวอะไรเอามาจากไหน17ขโมงโฉงเฉงอ่ะโอเคคำนี้มันมีนะคำว่าขโมงโฉงเฉงเนี่ยแปลว่าคุยกันเสียงดังอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่สำนวนนะไม่ใช่สำนวนไทยนะครับ18คบหมาหมาเข้ากรงเฮ้ย มันฟังดูคล้ายๆคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับ19ทำน้ำเต้าหู้ให้หวานอะไรเอามาจากไหนนะครับ20เนบแนมแกมเนบแนมเก็บหอกเพอเจอมาก21หมูเหมือนกับปากไม่เหมือนกันหมูเหมือนกันปากไม่เหมือนกันอะไรเนี่ย22สับกระต่ายซ่อนครก23ลำบากจนน้ำตาลขม24ยิ้มให้มันด้วยพิษ25สังฆทานหมู26เลื้อยตามรอยเสือ27ดักปีกสัตว์บินหนี28ตักน้ำรดหัวตอตักน้ำรดหัวตอเนี่ยแปลว่า สั่งสอนแนะนำยังไงก็ไม่ฟังนะฮะ29เจรจาผ่าภูเขา30มองข้ามทะเลเหอ ทุกคน เนี่ยจาก 30 สำนวนอ่ะมันมีที่เป็นสำนวนที่มีอยู่จริงเนี่ยแค่ 5 สำนวน อีกหนึ่งที่ 5 สำนวนนะคือสีเขียวๆเนาะสีเหลืองเนี่ยคือคำที่มันมีแต่มันไม่ใช่สำนวน แล้วสังเกตดูว่าความหมายที่ให้มาอะไรก็ไม่รู้ คือมันไม่ใช่อ่ะมันมั่วไปหมดเลยอ่ะทุกคน เอาจริงๆนะ น้องดรีมบาโค้ดเดี๋ยวว่าพี่นะ พี่รู้สึกว่าสำนวนต่างๆอ่ะ เหมือนชื่อที่น้องดรีมชอบตั้งเลยอ่ะ <laughs> แบบอะไรเนี่ยถ้าบอกว่านี่คือชื่อตัวละครชื่อเพื่อนๆชื่อแขกรับเชิญที่น้องดรีมไปสัมภาษณ์อันนี้พี่ยังเชื่อนะแต่พอบอกว่าเป็นสุภาษิตสำนวนไทย ไม่ใช่อ่ะไปเรื่อยนะครับน้องๆทุกคนนะต้องมีวิจารณญาณนะครับในการเสพสื่อเสพข้อมูลต่างๆนะครับอย่าไปเชื่อทั้งหมดนะครับรวมไปถึงสิ่งที่พี่พูดด้วยคิดและใช้วิจารณญาณของตัวเองนะครับ